ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ้อกันอยู่ตลาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับโอ้ควายหลายครับ ควายหลายคนซื้อก็หลายอยู่ ควายหลายควายก็ถือพร้อมนะครับควายถือพร้อมควายหลายควายถือพร้อม ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่ง มาเบิ่งมาชมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ มาบ่ถึงโทรสอบถามเส้นทางเรื่องเบิ่งศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกเส้นทางให้ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเข้าไปสำรวจราคาควายลงเบิ่งนะครับ ช่วงนี้กำลัง ฝนก็ ตกปกแป๊กปกแป๊กนะครับอากาศชุ่มฉ่ำดีบ่ควันบ่ไงครับมื้อนี้ เอา เดี๋ยวฝาก เอาเอาแม่นี่จักบาทครับนี่
แม่เดี๋ยวว่าสามสิบห้าไหมครับ
สามหมื่นห้าพันบาทแม่สาวเด้เนาะครับเนาะ แม่สาวสูงเท่าไหร่น้อยร้อยสามสิบบวกกี่เด้เนาะครับ ร้อยสาม
พูดจะเออ
ร้อยสามสิบบวกเนาะแม่สาวท้องว่างบ่ครับ
ต้องว่างอยู่
ได้ไหมตัวครับมื้อนี้
เวลามาสามสี่ตัวยัง
ยังตัวเดียวนี่ติ
ยังตัวเดียวตัวจะซื้อซื้ออีกอยู่
ติ แม่สาว สูงร้อยสามสิบบวก ไปที่
ผมผม
กล้วยประมาณสองปีนะ
ผม
<coughs> กล้วยประมาณสองปี
ผมบอกนี่บอกมันแกเพี้ยนตัวนี้ไหม
เปิดราคากี่บาทครับนี่ สามสิบห้า สามหมื่นห้าพันบาทตัวผู้นี่ได้ครับนี่
ก็ผมว่าสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยไปสิ เอาขอเอาขอเบอร์โทรนะครับนี่
บอกว่าเบอร์โทร
เบอร์โทรนะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเก้า
หกหกเก้า หกเก้าหกหนึ่งเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถาม ราคาเมียสาวไว้กับเราลองมึงนะครับเด้อ เอาโชคๆมันๆเลยครับเด้อ เอาโคมสามขายไปครับนี่ หรือพอ โคมสามขายไป เจ้แม่ลูก ลูกแม่กับตัวแม่ลูกกับลูกใหญ่กับตัวแม่ ลูกตัวน้อยกับตัวแม่
แม่ลูกแม่
โคมสามตัว ควายลูก สองตัวตัวสามบ่ท่านได้ทับ โคมสามนี่แม่สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกเนาะ แม่สูงร้อยสามสิบห้าควายลูกสอง มีแต่ตัวแม่หมดลูกก็ได้ แม่ก็บ่ท่านได้ทับอีกแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่พ่อนี่
โคมสาม
โคมสามนี่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า แม่ลูกเปิดว่าห้าสิบห้าโคมสามตัวนี่เลยครับอีกโคมหนึ่ง โคมนี่ก็สามตัวคือกัน
หมื่น
แม่ลูก ลูกตัวแม่ลูกใหญ่กับตัวแม่
แม่ทั้งเบิด
ลูกน้อยกับตัวแม่แต่ว่าลูกน้อยเพิ่นดีสายบือทุนแม่สูงร้อยสามสิบกว่าคือกัน แม่สูงร้อยสามสิบกว่าโคมนี่เท่าไหร่พ่อ โคมนี่ ห้าหมื่นบ่ครับ โคมนี่ห้าหมื่น นะครับลูกแม่คือกัน โคมนี่สามตัวเราเปิดห้าหมื่นห้า นะครับ เบอร์อีพอเราเอาขอเบอร์โทรได้พอ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
ห้าห้าหกหนึ่ง
ห้าห้าหกหนึ่งนะครับเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรพอเราลองมึงเราสิขายสามตัวหรือสองตัว ลองถามเบิ่งว่าเราสิแยกได้บ่หรือว่าสิเหมาไปทั้งสองโคมโคมละสามตัวนะครับ เอาโทรสอบถามตามเบอร์โทรเราให้ไว้ลองมึงนะครับเด้อ มาพ่อพ่อพันนี่พ่อเรา
พอพัน
ลูกตัวไหนพ่อนี่
ร่มนี่ใบมัน
ลูกเบิ่มพันล้านใบหลอดเอกสารมีครบนะครับอายุยักปีหรอพ่อ
ยังว่าดีดีแล้วอายุเนี่ยว่าตาไล่บ่ ผมก็ห้องคุยได้บ่
ลูกเบิ่มพันล้าน สูงร้อยร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ดอกนะครับ ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ควายลูกเบิ่มพันล้าน ไข่ตรงเขาหางช่วงท้ายดี หน้าเขากว้างฟันน้ำนมอยู่นะครับ ฟันน้ำนมอยู่นะครับลูกเบิ่มพันล้าน ใบหลอดเอกสารมีใส่พ่อใบมัน อายุหลายพันใดแล้วเนาะ
มันเกิดเปียได้ปีได้บุญก็ตาเป็นคนมั่วๆไล่ๆอยู่
เกิด วันที่คลอดสามสิบธันวาหกสี่ สามสิบธันวาหกสี่มือคลอดมันเปิดราคาเท่าใดพ่อนี่ เปิดราคาไปหกหมื่นเนาะ เปิดราคาไปหกหมื่น เอาขอเบอร์โทรให้พ่อเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
ศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้าอีพ่อเราว่า เปิดราคาไปเท่าใดก็พอ หกหมื่นเนาะเอาโทรสอบถามอีพ่อเราลองมึงเด้อเอาโชคๆกันมาเด้อพ่อเด้อ ครับ
ลงได้วะ
อัน ควายแขวยักคู่แล้วครับนี่
เต็มปากแล้วครับ
แขวเต็มปากแล้วท้องไปครับนี่
บอครับ
ว่าท่านได้ท้องสูงเท่าไรครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกนี่แหละครับ
สูงร้อยสี่สิบบวก ท้องว่างเนาะ
ท้องท้องว่างครับ
เคยได้ลูกมาแล้วแม่นบ่ครับ
แล้วครับ
ผ่านลูกมาตัวหนึ่ง ผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้วอะนะครับ
แต่บ่มันเขาว่าขายมากหรอกครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับ สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับเสนอ
เปิดราคาไว้หกหมื่นครับ
เปิดราคาไว้หกหมื่นบาทท้องว่าง ฟันแท้เต็มปากแล้ว นะครับเคยผ่านลูกมาตัวหนึ่งนะครับ
สองตัวครับ
สองตัวตัวที่สามสี่เขา
สามครับตัวในท้องครับ
สามกับตัวในท้อง เปิดราคาไว้
หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาทเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่งนะครับเด้อ เอา ลูกปูบ่ครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสองครับ
สูงร้อยสี่สิบสองลูกตัวผู้ แม่ท้องกี่โลตีครับ
เพราะว่าเขาสมแล้วครับ
นี่
ได้เดือนนึง
ขนาดลูกน้อยๆแม่คือ แม่ยางลาง ลูกได้สองเดือน ลูกได้สองเดือนแต่ว่าแม่ ยางหนาเลย แม่ย่างหนาเลย แม่สูงร้อยสี่สิบสองลูกตัวผู้ นะครับ อ่างใหญ่ๆควายสิลูกสองตัว
ครับผม
ลูกสามในท้องเลยเนาะครับ ลูกสามในท้องเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทอ่ะ
ครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทพนะครับเราเปิดไว้ ลูกตัวผู้แม่สูงร้อยสี่สิบสองสามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้อีก
ก็ผสมแล้วครับเนี่ย
ผสมแล้วแม่มัน
แต่ว่า
ผสมมัน
จะติดบ่ติดผมกับโมโหผมซื้อเขา
พี่ครับผม เอาเปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
เอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
พ่อใหญ่เฟืองทั้งดอนเขืองสว่างบุญละครับ
อ่า พี่ เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามตามเบอร์โทรเราสุขโชคมานพอเด้อครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สามหมื่นกว่าบาทแม่ลูก แม่สูงร้อยสี่สิบสองครับ ปาดคือสูงแต่พอสูงเท่าไรแม่
สูงร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
แม่ตัวแม่
ลูกตัวแม่เออลูกตัวแม่แม่สูงร้อยสี่สิบสามลูกตัวแม่ ลูกเพิ่นเป็นลูกไผครับนี่ ลูกเจ้าท้องแท้ ลูกตัวแม่ลูกท้องแท้แม่สูงร้อยสี่สิบสามโอ้เหลืองอุยหุยงาม ควายลูกแรกเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวเราได้
ควายลูกสองลูกสองข้าแม่
แม่ลูกสองข้างแม่
ลูกตัวที่สองข้าแม่ลูกเจ้าท้องแท้
ท้องว่างเดียวนี่
แม่ท้องว่างลูกเพิ่นใบหลอดเอกสารมีครบบ่พ่อ
มีครบ
ลูกเจ้าท้องแท้ใบหลอดเอกสารมีครบ เปิดราคาเท่าไหร่ก็พอ เจ็ดหมื่นห้าพันบาท ลูกเจ้าท้องแท้แม่สูงร้อยสี่สิบสาม ควายลูกสองค่าแม่เปิดราคาไว้เจ็ดหมื่นห้าพันบาท เอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปดหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่งเอาผู้ใดสนใจแม่ลูก งามๆแม่สูงสูง ช่วงเงาๆลูกตัวแม่ย่างดีลูกท้องแท้ใบหลอดเอกสารครบเจ็ดหมื่นห้าพันบาทโทรสอบถามตามเบอร์โทรอีปอเราด้วยครับ โทรสอบถามลองเมืองครับนี่ครับนี่ อันนี้แม่สาวโอ้ เนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดีสูงร้อยสามสิบบวกเลยเนาะพ่อเนาะ สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกแม่สาวท้องไปครับนี่
เมื่อไรที่บอมมันนี่
ท้องยักเดือนเราก็พอ ท้องห้าเดือนเอาไปยังคุณนิดหน่อยนะพ่อ ท้องห้าเดือนแล้วเราว่า สูงร้อยสามสิบกว่า <coughs> ท้องห้าเดือนแล้ว เบิ่ง เอาหางช่วงท้ายเพิ่น นะครับ เปิดราคาเท่าไหร่พ่อนี่
สามสิบสอง
เปิดราคาไปสามหมื่นสองพันบาทท้องห้าเดือนเนาะสูงร้อยสามสิบบวก สามหมื่นสองพันบาท เราเปิดราคาไว้ท้องห้าเดือนแล้วเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ ฮะ เบอร์โทรว่าที่บ่ได้เอามา เอาเอาบ่เป็นหยังพอ ครับเอาโชคโชคคนหมานเด้อ ครับผม อันนี้แม่สาวดีครับนี่ แม่สาว สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่ ไม่ได้วัด ร้อย ร้อยสามสิบบวกลบนี่แหละเนาะแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย กะสีควายกะสิปีกว่านี่แหละเนาะ ปีกว่า ควายสิปีกว่านี่ละเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทขนาดเราว่าเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
หนึ่งหกสามหกจ้ะ
หนึ่งหกสามหกเอา
ห้อยแสงจ้ะ
ห้อยเสียงเอาโชคโชคกันหมานะครับเด้อครับหมื่นกว่าบาทนะครับ แม่ลูกลูกปูเนาะ แม่ลูกลูกปูกล้วยร้อย ไปเลี้ยงนะครับกลางๆนะครับ ลูกแรกสิครับเนี่ย ลูกตัวแรกลูกตัวแรกแม่ท้องอีกไหมครับนี่ แม่ท้องยักเดือนแล้ว อ้าโถ ลูกก็ยังว่าท่านหลายแม่ท้องสองเดือนแล้วขนาด ลูกก็อีกสี่เดือนนี่แหละเนาะ แม่สูงร้อยสามสิบบวกเดือนเนาะลุงเนาะ ลูกตัวผู้แม่แม่ท้องอยู่แล้วเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ สองหมื่นเจ็ดพันบาทสองหมื่นเจ็ดพันบาทพนะ แม่ลูกลูกตัวผู้สองหมื่นเจ็ดพันบาท แม่ท้องอีกแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันบาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ไม่จำว่าอะไรวะ
ห่วยเบอร์โทรจำบ่ได้พะนะ ห่วย เบอร์โทรจำบ่ได้เราว่า เอาเอาจัง เบิ่งตัวไม่ลองเบิ่งนะครับ ใส่ได้ไหมตัวครับนี่
นี่มาแม่มันครับ
นี่แม่มันสิ แม่มันเท่าไหร่ครับนี่
มาสามสิบสองครับ
สามสิบสองพะนะแม่มันสามสิบสองเราบอกเลยว่าเป็นแม่มันสามสิบสอง สามหมื่นสองพันบาทพะนะเราว่า ผู้ใดสนใจแม่มันสามหมื่นสองพันบาท เอาขอเบอร์โทรนะครับ
เออ
โอ้ยเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทรบัดบอกผู้
บอกว่าสาวที่ได้
อืม บัดที่ออกทีวีบัดเปิดเบิ่งก่อน เท่าไหร่กว่าสามสิบสองวะที
สามสิบสอง
ครับผมเอาเบอร์โทร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
ศูนย์สามสามสอง
ศูนย์สามสามสองเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึงนะครับเด้อเอาสุกโชคกันหมานครับ
สองร้อย
บัดคนคือตัวใหญ่บัดคุ้ยคือตัวน้อยแท้
หมื่นสองร้อย
ฮะ
หมื่นสองพันครับคุณอ่ะ
เตี้ย ตัวเธอคือตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับ
อ๋อ ตัวแม่หางขาวอย่างดี บ่ได้ย้อมยาก บอกเลยว่าหางตัวเถิกดอก โอ้ยจุงคุ้ยอย่างใดก็ยังว่าตัวแม่อยู่
เจอแล้วครับคุณอ่ะ
เครื่องเพชรออดปอดอยู่ก็ยังว่าตัวแม่อยู่วะนี่โอ้ย
สองพันครับ
หมื่นสองพัน เขาเจ้าว่าเสรอดหมื่นพี่เรา
เฮ้ยยาเถอะ
เฮ้ย ลูกพี่บอกมาขายเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสอง มีเบอร์โทรวัน
ของไอ้ต้นไหม
เบอร์ต้นเบอร์ใดอ่ะ
ของหัวหน้าต้นไหม
ห่วยเบอร์ใดเนาะของหัวหน้าต้น พี่เอาเอาหมื่นสองวะที เดี๋ยวบอกเพิ่นโทรหาดอก ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่ก็ได้ กล้วยเผือกก็ยังว่ากล้วยแม่อยู่ ครับ
โอ้ยสุดยอดครับ
พอพันครับ พอพันบ่ได้ตัวนี้
บ่
แต่ว่าเก่งเรื่องไถนา
ครับ
เรื่องเป็นไถเป็นนะครับเพราะว่ากล้วยเป็นตอนมาแล้วกล้วยเป็นตอนมาแล้ว กล้วยแขวเต็มปากแล้วว่า <coughs> จะคู่แล้วครับนี่ <coughs> ฮะ กล้วยแขวคู่ที่สี่กำลังสิโพ แขวคู่ที่สี่กำลังสิโพนะป้าสูงเท่าใดล่ะนี่ ร้อยห้าสิบกว่า ร้อยห้าสิบกว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นตอนมาแล้ว หรือว่าทำหมันมาแล้วนะครับควายเพิ่นทำหมันมาแล้วควาย คือเพิ่นเอาไว้ใช้งานว่าไถให้ไถ ล่องอ้อยล่องมัน นะครับเพิ่นใส่ไถเป็น เพิ่นก็เลยตอนหรือว่าทำหมันนะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาท เอาไปไถ ล่องอ้อยล่องมันก็สิได้ ไล่ละเท่าไหร่ผู้รับจ้างไถ หกหมื่นเจ็ดพันบาท หกหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นแล้วว่า พอ พันบ่ได้แต่ว่าควายไถหน้าไถล่องอ้อยล่องมันเป็นหกหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะเอาขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสามห้า
สองสามห้า
เจ็ดศูนย์ห้าเก้าครับ
เจ็ดศูนย์ห้าเก้าเอาโชคโชคกันมานะครับเด้อผู้เสี่ยวไปใส่งานนะครับ ไปใส่งานบ่ได้เติมมันยากแต่ว่ากินแต่หญ้าครับ หกหมื่นกว่าบาทนะครับ ไปเพิ่นทำหมันแล้ว เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกับเจ้าของเพิ่น โอ้แม่ใหญ่ลูกเธอคือลูกแม่แล้วครับนี่ แม่แม่สูงเท่าไหร่นี่ แม่สูงร้อยสี่สามสี่สิบสี่ ลูกตัวใดแล้วให้
ลูกสองค่าท้อง
ลูกสองค่าท้องเอาลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแรกเป็นลูกตัวผู้สิ ลูกตัวผู้ โอ้แม่สูงร้อยสี่สิบสาม ลูกตัวแรกลูกสองลูกสองทับตัวไหนไว้ครับนี่ คมโตพ่อเก่าบ่ คมโตพ่อเก่าครับ คมโตพ่อพันธุ์ นะครับ
ว่ามันเป็นลูก
พอเพิ่นไปลูกเงินอุทัย พอตัวนี้เราก็เลยโคมตัวลูกเงินอุทัยอีกตัวนี้ก็คือเป็นหลานเงินอุทัย เป็นหลานเงินอุทัยนะครับในท้องก็เป็นหลานเงินอุทัยกันเพราะว่าตัวที่โค้มตัวนี่เป็นลูกเงินอุทัย แม่ลูกเปิดราคาเท่าใดให้
หกหกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทแม่ลูกซื้อหนึ่งได้สองในท้องนะครับหกหมื่นเจ็ดพันบาทแม่สูงร้อยสี่สิบสามลูกสองในท้อง
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบสี่ประกันร้อยสี่สิบสามเนาะ ครับ หกหมื่นเจ็ดพันบาทขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดเก้าเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามไอ้ไส้ลองลองเบิ่งเอาโชคโชคกันมาเด้อให้เด้อครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับ เอาขออนุญาตไทยกล้วย แม่ลูกแม่เรา แม่สูงเท่าใดเนาะครับแม่นี่ร้อยสามสิบห้าอีเดียวเนาะ ลูกตัวแม่อ๋อลูกเป็นแม่ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับลูกพ่อใดนี่ ลูกเพิ่นว่า เล่าว่าเป็นลูกเก้าเจริญนะครับ เขาหางช่วงท้ายดี ฟันคู่หน้าดีดีลูกเพิ่นเบิ่งดู นะครับ แม่ก็สิเป็นควายลูกสามนี่แหละครับลูกตัวที่สามติดแม่แม่ท้องอีกไปครับแม่เนี่ย แม่ท้องอีก
หาย่าง
เจ้แม่ท้องว่างอยู่เนาะแม่ลูกเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดป้าเปิดหกสิบเก้านะ
แม่ลูกเปิดราคาไปหกหมื่นเก้าพันบาท ควายลูกสามติดแม่เลยเนาะครับ ลูกตัวที่สามติดแม่ลูกสี่ไงเขาท้อง ลูกเราว่าเป็นลูกเก่าเจริญมีใบหลอดเอกสารบ่แม่
เอาคือไปได้ถือมา
บ่ได้ถือมาพะนะใบหลอดเอกสารเป็นลูกเก่าเจริญครับลูกเพิ่น เปิดราคาไว้ เท่าไหร่ก็แม่
อันเก้าเก้าหมื่น
ฮะ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพันบาทเอาขอเบอร์โทรได้แม่
โทษแม่
เอาเบอร์โทรแม่นะครับแม่ลูกเราเปิดราคาไว้หกหมื่นเก้าพันบาท
ตาล่างไหนอยู่
ต่อรองได้อยู่เราว่า ต่อรองได้อยู่
ได้อยู่
ครับต่อรองได้อยู่ ขอเบอร์โทรเราแม่เราก่อน
บอกผู้ทันลอตเตอรี่
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับแม่ เอาวันที่ถือกี่ดีติ เอาเบอร์ใดก่อนแม่เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
สามสามสองศูนย์
สามสามสองศูนย์นะครับเอาแม่ลูกหกหมื่นเก้าลูกสาวเก้าจะเลื่อนแล้วว่าต่อรองได้เอาโจโจ้กันมาได้แม่เด้อ ครับผมโอเคได้มากตัวแล้วคุณแม่ สามตัวนี่สิครับ สามตัวแม่สาวน้อยเนาะ มีแต่แม่ตัวแม่เหมือนตัวนี่ ตัวนี้ตัวตัวนี้กับตัวแม่กันแม่นี่ยักบาทแม่นี่ เอา มูจากนั่นที่เจ้าของเรา เท่าไหร่ฮะ สามหมื่นแม่นี่เด้บาทนี่
แม่นี่ห้องไว้สิบเจ็ดห้า
แม่นี่ห้องไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่
ห้องสิบสอง
แม่นี่ห้องหนึ่งหมื่นสองพันแม่ที่เตี้ยวมาไป
ยังครับอี
แม่แม่นี่เด้เท่าไหร่นี่ แม่นี่เท่าไหร่
ใช่ครับแม่นี่สองหมื่น
แม่นี่สองหมื่น
ควายแค่ขายสามหมื่น
เค่แค่ขายสามหมื่นแล้ววะ
ครับมีควายแค่อยู่หุ่นตัวนี้
เอาแม่สามแม่สี่แม่เนี่ยแหละของพอเราเอาขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรจำไม่ได้
เนี่ยเอามาคนออกมา
ได้ว่าสั่น
มันพอไส้พอไส้เมืองพ้นเด้อ
พอใส่
เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามพอไส้เมืองพ้นลองเมือง
เก่านั่นล่ะ
ครับเบอร์เก้านั่นล่ะเอาคือโกขมานครับ
เย็น
พอพันธุ์เลยครับเนี่ย
พอพันครับพอพัน
โอ้ลูกตัวใดครับเนี่ย
อายุลูกเจ้าไม้ครับ
ลูกเจ้าไม้ครับลูกเจ้าไม้ย่างดีอายุได้ครับนี่
อายุ สิบแปดเดือนครับ
อายุสิบแปดเดือน อายุสิบแปดเดือนครับลูกเจ้าไม้ อ่าเขาใหญ่ โครงสร้างดีสูงเท่าไหร่เนาะครับร้อย
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกลูกเจ้าไม้นะโอ้แข้งขาใหญ่ โครงสร้างดียืนงาม ขาหลังตรงดีครับเครื่องเทศตรงดี หางยาวเลยเขาเขาหางช่วงท้ายดีครับ เอาหางช่วงท้ายดี เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดราคาไว้หกขาครับ
เปิดราคาไว้หกหมื่นห้าพันบาทลูกเจ้าไม้
ต่อได้หมดมือครับ
เงาเขาใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งใกล้ๆลองเบิ่ง ฟันก็ดีครับทัดดอกมาล่า หน้าเขาใหญ่ กว้างดีนะครับ หกหมื่นห้าพันบาทบ่ครับ
ครับผม
ฝันคู่หนาย่างดีฝันสองทางคู่ หกหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเอาไปหน่อยกระนวลคนเก่านั่นล่ะเราได้กล้วยผูมา หกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองราคาเราเอาไปส่งพร้อมบ่ส่งพร้อม
ต่อรองได้ครับส่งร้อยกิโล
ครับ เอาโชคๆมันหมานนะครับเด้อ
ครับสมพรปากครับ
ครับผมครับ ครับ แม่มีท้องบ่นี่ อันนี้แม่เดียวนะครับ ผ่านลูกมาไปนอนครับ แม่สาวนะครับแม่สาวใหญ่ยังบ่เคยผ่านลูกนะครับ ยังบ่เคยผ่านลูกครับนมเพิ่น ยัง ซิงซิงดีอยู่ แขวสองคู่ติ แขวสองคู่ครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ดอกครับควาย แม่สาวทองว่างโครงสร้างดีๆผู้ใดสนใจอยาก เอาไปเป็นแม่พันธุ์ใส่พองามๆก็ได้นะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ สามหมื่นห้าพันบาทสามหมื่นห้าพันบาทเอาขอเบอร์โทรแน่นี่ ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าสาม แปดเก้า ศูนย์เก้าเอา สุขโชคกันหมานนะครับเด้อ สุขโชคกันหมานครับ <coughs> เอาไหมพ่อพันธุ์นี่ คนกับพ่อพันธุ์อนาคต ไว้กับอนาคตพ่อพันธุ์เท่าไหร่ลูกพ่อใดครับนี่ เฮ้ยลูก นะ บ่ลูกคือกันเนาะเป็นลูกพ่อพันธุ์สายพัฒนาเนาะสูงร้อย สี่สิบไป ตัวเน่า ร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนี่แหละเนาะ หน้าเขากว้างดี ลำตัวเน่า ลำตัวเน่า ไปเบิ้งเขาหางช่วงท้ายเบิ้งดูบัดนี่ เขาหางช่วงท้าย โอ้เครื่องเพศตรงดีครับ เครื่องเพศตรงดีอยู่ นะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ เปิดราคาสามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้าพันบาท ผู้ใดบอกจุงเพราะเรื่องที่บอกจุง เท่าไหร่เนี่ยเอาเบอร์โทรหน่อยนี่ ศูนย์แปดสาม
สองสอง
สองสอง
ศูนย์หกสองห้าเก้า
ศูนย์หกสองห้าเก้าโอ้ หนุ่มหน่อย จุงควายพอพันครับ เด็กหน่อยอนาคตข้างหน้าสิเป็นนายห้อยจริงครับเนี่ย วันบางๆจากการเรียนหนังสือช่วงปิดเทอม มาจูงควายซอยพอ พ่อไปไสล่ะ พ่ออยู่แถวไหนโอ้นั่นตีพ่อ เอาลูกลูกคือคือพ่อเถอะ <laughs> อันนี้เบ้าเรียนเนาะ ปิดเทอมบ่ลูกก็เลยมาจูงควายนะโอ้ดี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 ก็ไปนั่งเฝ้าโทรศัพท์เปิดราคาเท่าไหร่ก็นี่ สามหมื่นห้าพันบาทเอาเบอร์โทรก็โทรสอบถามกับหนุ่มหน่อยลองเบิ่งเด้อครับเด้อเอาโชคโชคกันมาเด้อลูกเด้ออ่าผมครับ เอา
นี่เลยใครครับ
เตี้ยสิครับเนี่ย
ครับ
เบอร์โทรผมเองเขาหรอพ่อใหญ่อัน
ของยี่พ่อใต้เลยเหรอ
จักบาทเปิดราคาจักบาทนี่
ใช่ครับเปิดด้วยสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
สูงไว้ ไว้สูงเก้าสิบ
เท่าไหร่สูงเก้าสิบสองเส้น
เก้าสิบสองอีรอนเก้าสิบห้าอี
เก้าสิบสองเส้นเปิดไว้สองหมื่นห้าของพ่อไส้เมืองพ้น พ่อไส้เมืองพ้น สนใจติดต่อเราเราได้นะครับเด้อ เอาแม่สาวเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ลูกชายเบิ้มพันล้าน
เอาลูกชายเบิ่มพันล้านสินี่
ครับอายุเก้าเดือน
ว่ามันลูกชาย พ่อเบ้นบ่แม่นสิ
อันนี้ลูกพ่อเบิ้ม
ลูกชายเบิ่มพันล้าน
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับนี่
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือน เก้าเดือนสูงเท่าไหร่แล้วร้อย
ร้อยยี่สิบหก
สูงร้อยยี่สิบหก ลูกเบิ่มพันล้านไข่ตรงดีเขาหางช่วงท้ายงาม
ครับผม เอกสารครบ
เอกสารครบจักเดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือนครับผม
เก้าเดือนแล้วพะนะเปิดราคาไว้
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับเราว่าเราเปิดไว้
ชายเบิ้มพันล้าน
ใส่ตัวใดอีกบ้านี่
กระดานเขาไง
กระดานเขาใหญ่ ไล่กว้างดี
อันนี้
หัวหมอท้อง
อันนี้ก็ลูกเบิ้มด้วยกัน
ลูกลูกเบิ่มเหมือนกันแม่สาว
ลูกของลูกไส้เบิ้มเป็นหลานเบิ้ม
เป็นหลานเบิ่มพันล้าน
นั่นครับ
เป็นหลานเบิ่มพันล้าน
แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาว สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าอายุเด้ครับ
อายุสิบสี่เดือน
อายุสิบสี่เดือน
ครับผม
เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทใส่ตัวใดอีกบ้านี่
อัตลักษณ์มาเต็มครับ
อัตลักษณ์มาเต็มตาแต้มแก้มจ้ำ
แม่แม่ แม่ม่านครับแม่ม่าน
แม่ม่าน
ราคาหมื่นเก้า
ละหน้าละราคาหน่อยร้อยหน่อย
เก้าหมื่นเก้า
รับประกันท้อง
ต้อง
แต่ว่าบ่รับประกันว่าสิออกมือใด
บ่บ่บ่รู้
บ่รู้คือกันเปิดราคาเท่าไหร่ครับหมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ผู้ใดเงินหน่อย
ต่อรองได้อีก
ก็ลองได้อีก
เจ้ว้ามาคือใจดีแท้เจ้า
ขาย
ส่งฟรีอีกกันบ่
ขายส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
เจ้โอ้ทั่วภาคอีสานคือบ่ไปฮอดภาคใต้น้ำพ่นรถ
บ่บ่บ่ย่านเขาอัน
เจ้
นั่น
เอาขอเบอร์โทรนะบัด
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพ่อบักเบนเอาเอาเอาครับครับโชคโชคมันครับแม่แม่ลูกสิครับแม่ลูกลูกแม่
พอเป็นกล้วยงาม ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ลูกสองนี่ราคาแม่เนาะ แม่ร้อยสามสิบบวกลบอยู่นะครับเปิดราคาเท่าไหร่พี่นี่
เปิดไว้หกหมื่น
เปิดราคาไปหกหมื่นแม่ลูก ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวใดบ่นี่
ตัวนี้บอก
ครับ
ตัวนี้มันเป็นลูก เขาอ่อนผสมมาแต่มันเขาแล้วก็แต่ในท้องเป็นลูกก็จะของลูกเลิก้
โอ ในท้องมีอีกแล้วจักเดือนแล้วครับ
แม่แม่นี่นี่ลูกตัวนี้
ในท้องนี่เป็นลูก
แม่แม่ แม่
นี่แหละครับในท้องเราทับมาแล้วเป็นลูกพ่อนี้นะครับ
ลูกบักเลิฟที่ไปประกวดฤดูน่ะ
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูก
ห้องห้องไว้หกหมื่น
ห้องไปหกหมื่นใส่ได้ตัวใดไม่อีกตัวนั้นแม่นบ่ครับ
ต้นกระท้องตัวเดียวกัน
ตัวนี้ก็ท้อง พอดอน
ตัวนี้
ของเราเพื่อนต้น
เปิดได้สี่หมื่นเจ็ด
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดบ่ครับตัวนั้นแม่นบ่นั่น
สาวบอบอแมน
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดแม่สาว ท้องท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ท้องหาเดือน
ท้องห้าเดือนแล้วตัวนี้แม่สาวโค้มโต
ผมบอก
โค้มโตพอพันธุ์ของเรานะครับ ตัวนี้เปิดไว้
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดแม่ลูกเท่าไหร่ครับ หกหมื่นนะครับเอาขอเบอร์โทรนะครับ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมึงได้ครับเอาโชคโชคกันหมานนะครับพี่ครับผมครับแม่เผือกนะครับ อัน
แม่ลูกห้าเจ็ด
อันนี่ แม่นี่ แม่เผือก เดียวเล่าว่าสามสิบห้า เล่าว่าบ่ลูกมานำผมแล้วว่ามันเล่าว่าราคาลูกก่อนถ้าแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่ สามหมื่นห้าพันบาทสูงเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังบ่ได้ตรวจท้องยังบ่รู้ว่าท้องหรือว่าท้อง สูงร้อยสามสิบเจ็ดแต่ว่าลูกเพิ่นบ่ได้เอามานำนะครับ ลูกเพิ่นบ่ได้เอามานำนะครับ สามหมื่น สามหมื่นห้าพันไม่รู้ครับนี่ สามหมื่นห้าพันบาท เอาขอเบอร์โทรนะครับ
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสี่สามสาม
เจ็ดสี่สามสาม
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่งเอาสุขโชคมันหมานนะครับเด้อ ครับพ่อ พ่อพันธุ์มาเบิ่งพ่อพันธุ์ของอีพ่อเรา อายุเท่าไหร่พ่อนี่ เขียวเต็มปากไป ฮะ ควายสี่ปี สูง สูงร้อยเท่าไหร่ครับหกสิบบ่พ่อนี่ ร้อยหกสิบอยู่ดอกเพราะว่า เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ โครงสร้างดี หางยาวเลยเขา เครื่องเพชรตรง ช่วงยาวดีนะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อนี่ เปิดราคาไปหกหมื่นห้าพันบาท หกหมื่นห้าพันบาทเป็นควาย ลูกพ่อใดเราก็บ่รู้คือกันหกหมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะเอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ ฮะ เบอร์โทรเบอร์ใด
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สองแปดเจ็ดสี่
สองแปดเจ็ดสี่เอาผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์ราคาเท่าใดวะครับนี่ หกหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ผู้ใดสนใจไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง รับจ้างทับน้ำบ้านก็ได้ครับขาดความสมบูรณ์เล็กน้อยนึงไปใส่หัวอาหารเอาน่ะกินห้ำ คุณเอานะครับโครงสร้างดีนะครับหกหมื่นห้าพันบาทโทรสอบถามตามเบอร์โทรน้องเมืองนะครับเด้อ นี่แหละครับควายพ่อพันธุ์ ราคาหกหมื่นห้าพันบาท เอามือนี้คือบรรยากาศตลาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ราคาควายเป็นอย่างซี่แหละครับมือนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เล็กๆครับเด้อ สำหรับมื้อนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอได้รับความขอบคุณจากฟาร์มมงคลชัยให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆโชคๆมั่นๆนะครับ ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ